สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่ที่สวนแล้วฟังเสียงนกค่ะพี่น้องค่ะ ต่อจากมือว่านนะคะ หลังจากที่เรากิ้งอยู่ในดงผักขมนะคะเมื่อนี้นะคะเฮาก็สมาเก็บผักขมค่ะพี่น้อง ฝรั่งอาจจะคิดว่ามันคือหญ้านะคะ แต่ว่าเรานะคะคือสมบัติล้ำค่านะคะเอาจริงนะ <laughs> บางคนจีนนะคะเขาเห็นข้างทางสวยๆเขายังจอดรถเก็บเลยนะคะ จะบอกให้ แล้วมันมีขายด้วยนะ มันมีสีแดงสีเขียวด้วยค่ะพี่น้องวื้ยภาษาไทยเขาเรียกว่าผักขม ภาษาเขมรเขาเอิ้นว่าปะตี <laughs> งามมาก เราจะเก็บส่งให้พี่สาวนะคะ ดูนะคะ เสื้อพี่สาวเอามาให้ค่ะ เอามาจากเมืองไทยเบิ่งติละยันยันบ่ฮู้ว่าเป็นไทยแลนด์นั่นนี่นะคะไทยแลนด์พุ่นแหล้ว <laughs> เสื้อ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 สวยไหมสีชมพูถูกใจมากค่ะ มา มาช่วยปุ๋ยถอนผักขม เบิ่งดูเบิ่งดูมันแทงยอดออกมานะคะ ขึ้นสูง อันนี้เรามาเก็บอยู่ดงมะเขือนะคะ ตั้งแต่ปลูกมะเขือก็ยังไม่ทันได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ งามแต่ผักขมนี่แหละบอกแล้วนะคะสวนยังไม่ทันได้ปลูกอะไรนะคะบ่มีผักยัง ทำของให้พี่สาวใหญ่มันก็เป็นน้ำพริกกากหมู นี่จะเป็นแซ่บคุกกี้ส่งไปฝรั่งเศส คือจริงๆแล้วต้องหากระดาษเอ่อนักกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะทำการห่อแต่ว่าปุ้ยใช้กระดาษ เอ สาม ห่อนะคะ แบบนี้แล้วก็จะหาหนังย่างยังค่ะก็แล้วแต่นะคะก็ประมาณนี้ทำให้ดูพอพิธีเพราะว่าต้องทำกับข้าวไงอันนี้ก็โหระพาเพราะเรายังไม่ปิดกล่องตอนนี้หรอกนะคะเอาไว้กินเองไงเราจะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินนี่แล้วเราก็ประมาณแบบนี้